สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการแทรกเตอร์โอมคลายทุกข์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งเรามาที่บ้านพี่สันนะครับ เพราะว่าพี่สันบอกว่าพี่โอมมาดูรถแทรกเตอร์ให้ผมหน่อย ล้อหน้ามันมีเสียงดัง ซึ่งรถก็ยังใหม่ แล้วล้อหน้ามันมีเสียงดังได้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาแก้ปัญหาให้พี่สันกันนะครับ อ่ะพี่สันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอม
เชิญเลยครับพี่สัน
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่พิจิตรครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวบุรีรัมย์
เออ บุรีรัมย์เหรอ
ใช่
บ้านพี่สันอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหม
บ้านเกิดบุรีรัมย์ครับ
เออพี่สันเป็นคนบุรีรัมย์
ครับ
ส่วนผมมันเป็นคนตรัง <laughs> คนใต้
โอ้คนมีตังค์
เอออ่ะรถแทรกเตอร์เป็นไงนะพี่สัน
<laughs> ก็วิ่งหลังถนนมันจะดังก๊กแก๊กก๊กแก๊กนะพี่โอม
เวลาวิ่งอะเหรอ
แล้วก็เวลาใช่เวลาดันเนี่ยผมเขียนหน้าบ้านเนี่ยมันมันดังเหมือนล้อมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ล้อไหน ล้อ
เดือยมันหรือเปล่าล้อหน้าครับ
ล้อหน้าเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยรถก็ยังใหม่นะ
ผมกลัวพวกเดือย ผมกลัวพวกเดือยพวกนี้มันจะรูดหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวดูชั่วโมงก่อน รถพี่สัน เลขใหม่ โอ้ยรถยังใหม่อ่ะ ยังไม่ถึงพันชั่วโมงเลย อืม
อ่ะ
ที่จริงมันไม่น่าดังนะพี่สันรถยังใหม่เนาะ
ผมกลัวเฟือง
มันดังเวลาวิ่งบนถนนใช่ไหมกุกกักกุกกักกลัวว่าเฟืองอะไรมันเนี่ย
ใช่ครับมันจะก๊กกักก๊กกัก ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูนะ โอ้ได้ขับรถพี่สันนะวันนี้ทุกคน อืม ว้าวดูเสียงท่อ เสียงดัง ดังเป๊ก อ๋อพี่สันเตะหมา หรือว่าเสียงล้อดังเอง มันก็ไม่ดังนะทุกคน เฟืองก็ขับดีอ่ะไม่หนัก เฟืองก็ยังขับดีแล้วก็ระยะห่างของเฟืองนิดเดียวเห็นไหมเนี่ยพอเราปล่อยคลัตช์เห็นไหมล้อหลังกระตุกล้อหน้ากระตุกเลย ผมว่าไม่หนันไม่ไม่ใช่เฟืองหรอก
เป็นไรอ่ะพี่โอม
คันจักกันส่งก็ยังแน่น เนี่ยเฟืองไม่หลันยังแน่นเปี้ย
อ่า
นี่ไง นี่ไง
ล้อหลุด
น็อตหลวม
โอ้ ดีไม่หลุดกลางทางอ่ะ ก็ไปหลุดตอนไหนวะเนี่ย ผมก็ไม่ได้เช็คดูเลย
มันน่าจะคลายน็อตน่าจะคลาย
อืม
ใช่เดี๋ยวขันน็อตล้อ
ขันน็อตล้อเหรอ
นี่รถยังใหม่ทุกคนถ้ารถยังใหม่ไม่ต้องกลัวว่าเสียพี่หลันมันมันไม่ค่อยเสียหรอก
ครับ เออ
รถยังใหม่นอกจากน้ำมันขาด
อ๋อ
ถ้าพี่หลันไม่เช็คน้ำมันอาจจะเฟืองแตกแต่ถ้าเช็คน้ำมันให้มันอยู่ปกติไม่ไม่ขาดแน่นอน
อืม อืม
โอ้โห
โอ้โหเอามือขันได้เลยอ่ะ
หลายคันนะพี่ดันตายน้ำตื้นอ่ะ
เออ
แค่น็อตล้อหลวมบางทีอ่ะทุกคนทำให้มีเสียงดังเหมือนเฟืองแตกเลยนะ
เออ
มันจะดังเหมือนกึกกึกเกรียบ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 อะไรแบบเนี้ย หาย หายแล้ว
<laughs> หายแล้วอ่ะลองใหม่ดิ
หายแล้ว
หายแน่นอนแหละเพราะหลวมแล้วขนาดนั้นนะ เออ
นี่แหละพี่ดาน
อืม
แค่น็อตล้อหลวมไม่ต้องไปตกใจ
โอ้ครับ
รถยังใหม่ของคูโบต้าเฟือง
โอ้ตกใจหมดเลย
มันเป็นเฟืองระบบปิด
โอ
ซึ่งมัน้ทำงานดีมันถ้าซีลไม่รั่วน้ำมันไม่ขาดอะเฟืองไม่พังหรอกทุกคนเอออายุการใช้งานก็เยอะ
อืม อืม
เนี่ยพี่ดานก็ต้องเช็คน็อตล้อดิ
โอเคแล้วล้อพวกล้อล้อล้อหลังล้ออะไรมีสิทธิ์หลุดไหม
มันก็ดังเหมือนกันนะมันจะดังเวลาวิ่งอ่ะเหมือนเราเลี้ยวโค้งมันจะดังกรึบกรึบกรึบอะไรแบบเนี้ย
มีโอกาสได้เหมือนกันไหม อ๋อ
เออหรือว่าดังเหมือนคนกัดฟันอ่ะ นั่นแสดงว่าน็อตล้อหลวม
อ๋อ อืม
เออของใครที่ดังแบบนี้นะอย่างแรกเลยมีเสียงดังเพลาหน้าดังกึกกึกอ่ะเช็คน็อตล้อก่อน รุ่น L ไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นของรุ่น M ที่มีกระทะสองชั้นอ่ะพี่ตัน
อืม
มันจะหลวมง่ายเพราะมันมีกระทะ
อ๋อที่มี อ๋อมันต้องจับหลายตัว
สองชั้นตัวนี้จับตัวตัวนี้จับตัวหนึ่งอ่า
อ๋อครับ
โอเคไม่มีอะไรรถยังใหม่
ครับ ครับ ดูดูแมคโครให้หน่อยแมคโครเนี่ยเพิ่งซื้อมาเหมือนกันแล้ว อาการเหมือนกับว่าตอนเดินแล้วโหลดโหลดหน่อยอ่ะพี่โอแล้วก็ตอน
อ๋อ
เหมือนเรา control มันเหมือนกระตุกกระตักนิดนึงอ่ะ
อืมพี่ตันเพิ่งซื้อแมคโครของคูโบต้า
เออ ใช่ซื้อมือสองเข้ามาครับ
อ๋อ แมคโครผมไม่ค่อยชำนาญนะพี่ตัน
เหรอ
งั้นเดี๋ยวผมแนะนำนี่ดีกว่าช่างจริงใจ
ครับ
เป็น feature ใหม่สำหรับแบบเหมือนเป็นผู้ช่วยทางด้านงานบริการจัดการรถขุดของเรานี่แหละ
อ๋อ
เป็นเป็น feature ใหม่จากสยามคูโบต้า
อ๋อครับครับ
เออพี่ตันสามารถแบบเช็คข้อมูลเช็คเปลี่ยนถ่ายอะไรแบบเนี้ยดูข้อมูลรถการทำงานประจำวันอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแล้วเอามันสมัครหรือทำอะไรยากไหมพี่โอ
วิ่งง่ายพี่ถัน
เหรอแล้วทำให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ครับ
นี่เลยอ่าพี่ถันก็เข้าไปที่ ไลน์
ครับ
อ่าแล้วพิมพ์ว่าแอดสยามคูโบต้า
โควิดอ๋อ
แล้วก็กดเพิ่มกดค้นหาค้นหา แล้วก็นี่ไงแล้วก็กดเพิ่มเพื่อน
ครับ
อืม แล้วมันก็จะพาเราไปหน้าที่สมัครพี่ฐานก็กด
อืม
อนุญาต
อ๋อครับ
อ่าหลังจากนั้นก็ลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชน
อ๋อ
สิบสามหลัก
ครับ
อ่า
เออโอเค
กดอนุญาตเปิดใช้งานได้เลยนี่
อืม อืม
แล้วในนี้นะพี่ฐานมันก็จะมีข้อมูลเหมือนเราสามารถตั้งชื่อรถถ้าพี่ฐานอยากตั้งชื่อเหมือนเนี้ยชื่อว่าอะไรดีขุดเงิน
ครับ ครับ บัตรทองม้วน
อ๋อทองม้วนโอ้โหชื่อชื่อไทยมาก ชื่อทองม้วนอ่า
อ่า
เนี่ยเราสามารถตั้งชื่อได้แล้วเราสามารถแบบขอรับบริการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายอ่ะแล้วก็สามารถนัดวันได้
อืม เออ เหรอจะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ในเนี้ย ใช่แล้วก็สามารถจัดการเหมือนดูข้อมูลการทำงานประจำวันอ่ะเหมือนพี่ดันไปขุดตรงนี้วันนี้ได้สามชั่วโมง
อืม อ๋อ อ่า
แล้วก็ย้ายไปตรงโน้นสามสี่ชั่วโมงแบบเนี้ยมันสามารถสรุปได้
อ่าอ่า เหรอมาดูในเจ้า
ได้เลยในช่างจริงใจนี่เลย
อ๋อ
ง่ายแอปเดียวเอาอยู่
โอ้สุดยอด
ฟีเจอร์ใหม่จากสยามคูโบต้า
ครับ
เหมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวเลย
อืม
เนี่ยพี่ดันก็
โอเคขอบคุณมาก
ต้องดูในนี้แหละเพราะผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องไมโคร
ครับผม โอ้สุดยอดอะทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
อืม แต่ผมอยากได้เหมือนกันนะพี่ดันไมโครอะ
เออ
ของคูโบต้าผมว่ามันไว
ไวมากเนี่ย
ใช่
ครับ
ตัวนี้มันเป็นรุ่นไหนนะพี่ดัน
ตัว เค เก้าหนึ่งขีดสาม
อืม
ตัว สองเสา
ขนาดกี่ตันเนี่ย
สามตันครับ
อ๋อผมลองขับบ้างดิ
ได้ครับ แต่เอ็กไอพี่โอมขับหน่อย
เอ็กขอขับหน่อย ครั้งแรกของการขับรถขุดผมต้องเดินแบบเท่ๆ พี่ดันบอกเมื่อไหร่มึงจะขุดวะ
มันบอกครึ่งถังแล้วเนี่ย
ผมชอบคูโบต้ามันเร็ว ว่องไวเขาบอกขุดเร็ว นี่ ดึง slope ฟึบ นี่ขนาดเท่านี้นะพี่ดันนะเราขุดหลุมตอหม้อเราขุดเสา เราขุดวางท่อประปาได้เลยนะ
ครับ
เออขนาดเท่านี้สวยเลยผมว่า นี่ขุดในนู้นก็ได้ขุดหลุมฝังเมีย เวลาเมียด่า
คุณลุงฟังเมีย
ขุดฝังแม่งเลย ได้พี่ดันไปเอาเสื้อมาที่กินหมูกระทะเรา นี่ครับเห็นไหมรถขุดคูโบต้าผมชอบจริงพี่ดันตัวขนาดเนี้ยมันกระทัดรัด
โอ้ อืม
งานขุดบ่อวางท่อหลุมเสาปลูกบ้านหลุมตอหม้อได้หมดเลย
อืมอืม
นี่พี่ดันมีแมคโครนี้สบายแล้วในเนี้ยหารายได้เพิ่มได้ด้วยอ่ะชั่วโมงหนึ่ง ก็หลายบาทแล้วเป็นงานที่ได้กำไรอยู่
อืม
แมคโครเพราะว่าเป็นงานชั่วโมงและนี่ก็คือสาระความรู้ในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ